สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมีตัวอย่างปากกาแบรนด์นะคะ มาฝากกันเช่นเคยนะคะ โดยที่จะให้ดูนะคะว่าแต่ละรุ่นนะคะทำเลเซอร์ชื่อแล้วได้เป็นแบบไหนนะคะ ซึ่ง ปากกาแบรนด์แต่ละรุ่นนะคะ ถ้าเกิดเป็นพวกด้ามโลหะนะคะ เราสามารถที่จะทำเป็นชื่อของขวัญให้คนพิเศษได้นะคะสำหรับรุ่นวันนี้นะคะ รุ่นแรกนะคะ ก็จะเป็นตัว Parker Sonnet 07 นะคะ หมึกซึม Rollerball นะคะสำหรับตัวนี้ Sonnet 07 Matte Black GT Rollerball Pen นะคะ ลักษณะเป็นด้าม ทรงนะคะ ดู Executive มากเลยนะคะ แล้วก็เป็นทรงแบบเปิดปอกนะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะ ตัวด้ามเป็นสีดำด้านแหนบสีทองนะคะเวลาทำชื่อออกมานะคะ ก็จะได้ชื่อที่เป็นสีทองแบบนี้นะคะ ลักษณะการใช้งานเป็นแบบเปิดปอกนะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นหมึกของ Parker แบบ Rollerball Refill นะคะ เป็นแบบ Made in France นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ Parker เป็นแบรนด์ ที่ค่อนข้างได้รับ ความยอมรับแล้วก็เป็นที่นิยมในสำหรับปากกาแบรนด์พวกรุ่น Executive นะคะ เพราะว่าเขาจะมี รุ่นมาค่อนข้างหลากหลายนะคะ แล้วก็ มีชื่อเสียงเกี่ยวกับในด้านของปากกามานานนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็น Sonnet 07 Matte Black GT Rollerball นะคะ สำหรับตัวรุ่นถัดไปนะคะเป็น Sonnet 07 รุ่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวแบบ ballpen นะคะ ด้ามลักษณะ ballpen ลูกลื่นเป็นการเปิดแบบหมุนอย่างนี้นะคะ ตัวนี้คือ Sonnet 07 Matte Black GT เช่นเดียวกันนะคะ แต่ตัวนี้เป็น ballpen แบบ slim สำหรับตัวเมื่อสักครู่เป็นแบบ Rollerball นะคะ คลิปหนีบของเขาจะเป็นแบบสีทองคันธนูแบบนี้ นะคะ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Parker Sonnet France นะคะ เวลาที่เราทำชื่อออกมาจะได้สวยมากเลยนะคะ สำหรับตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวด้ามปากกา Parker เช่นเดียวกันนะคะ ชื่อรุ่นของเขาคือ IM Rollerball นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายสี สำหรับวันนี้จะมาให้ดู2สีนะคะ เป็น IM Rollerball อันนี้เป็นสี Matte Blue นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Lac Black GT นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Matte Blue นะคะ ตัวนี้ Lac Black นะคะ ลักษณะการใช้งานของพวกหมึกซึม Rollerball นะคะ เป็นแบบทรงเปิดปอกแบบนี้นะคะ รุ่นถัดไปนะคะก็รุ่นนี้ก็เหมาะนะคะเป็นที่นิยมนะคะของ วัยรุ่นนะคะแล้วก็ที่อยากได้ปากกาที่ทรงทันสมัยนะคะสำหรับตัวนี้ก็คือจะเป็นปากกาแบรนด์ Lamy นะคะตัวนี้ สำหรับตัวแบรนด์ Lamy ดู ตัว Lamy ตัวนี้จะเป็นตัวชื่อรุ่นของเขาคือ All Star นะคะ สำหรับ All Star แบบนี้นะคะเป็นทรงเปิดปอกนะคะก็เป็น signature ของ Lamy นะคะชื่อรุ่นของเขาคือ All Star แบบ Matte Black นะคะตัวนี้เป็นสีด้ามสีดำนะคะเป็นแบบทรงเปิดปอก เปิดออกมา ตัวด้ามเหมือนจะดูใหญ่นะคะแต่จริงๆจับถนัดมือมากแล้วก็ น้ำหนักไม่เยอะนะคะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น signature ของเขานะคะที่จะเป็นวงแหวนคล้ายๆตัว U ตรงนี้นะคะเอาไว้หนีบในกระเป๋าเสื้อได้ เวลาที่เราทำชื่อออกมา ก็จะได้เป็นออกสีขาวๆแบบนี้นะคะตัวด้ามของ Lamy นะคะเป็นตัวข้างในเป็นอลูมิเนียมนะคะ สำหรับ ตัวด้ามถัดไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Parker นะคะ สำหรับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นด้าม Parker XL นะคะก็มีสีที่มาให้ดูวันนี้นะคะจะเป็นตัวสี Pink Gold นะคะ เวลาทำชื่อออกมาจะได้สีประมาณนี้เก๋ไก๋มากนะคะแล้วก็ตัวด้าม Pink Gold นะค่อนข้างสีออกหรูหรานะคะเหมาะสำหรับสุภาพสตรีนะคะตรงนี้มีคำว่า Parker เป็นทรงแบบกดนะคะ เป็นปากกาลูกลื่น รุ่นถัดไปนะคะจะเป็นตัว Parker Jotter นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ยอดฮิตมากๆนะคะยอดฮิตตลอดกาลนะคะของ Parker นะคะ signature ของเขาคือด้ามเล็กกระทัดรัดนะคะแล้วก็สีสแตนเลสล้วนตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะซึ่งเพิ่มความหรูหราขึ้นมานะคะแล้วก็ สามารถที่จะทำชื่อได้นะคะ ก็จะได้สีออกแบบนี้เป็นตัวด้ามแบบกดนะคะ สำหรับตัวด้ามสุดท้ายวันนี้นะคะตัวนี้จะเป็นตัว ดินสอ Rotring นะคะก็ถ้าเกิดพูดถึงดินสอที่เป็นแบรนด์ Executive นะคะหนีไม่พ้นนะคะสำหรับตัว Rotring นะคะก็เป็นดินสอ Professional นะคะก็คือเหมาะสำหรับ งานเฉพาะงานเขียนแบบประมาณนี้เลยนะคะ ก็ Rotring ก็จะมีอยู่หลากหลายรุ่นนะคะสำหรับรุ่นวันนี้นะคะ จะเป็นตัว Rotring 500 0.5 นะคะตัวแหนบของเขาตัวนี้จะเป็นด้ามโลหะอย่างดีนะคะมีคำว่า Rotring อยู่ Signature ของ Rotring นะคะ จะมีวงแหวนสีแดงตามนี้นะคะ ก็ตรงนี้เอาไว้หมุนระดับความเข้มของไส้ดินสอได้นะคะ ก็สามารถที่จะสลักชื่อได้เช่นเดียวกัน น้ำหนักดีมากนะคะสำหรับตัวดินสอพวก Professional ของ Rotring นะคะ ก็การใช้งานก็เป็นแบบกดนี่โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็นำตัวอย่างมาฝากนะคะ เพื่อเป็นสำหรับบางท่านนะคะที่มองหาปากกาอยู่นะคะ ก็จะมีหลากหลายรุ่นนะคะว่าเอ๊ะเวลาทำชื่อได้แบบไหนนะคะ แล้วแต่รุ่นนะคะ ขนาดประมาณเท่าไหร่นะคะ ใหญ่ไปเล็กไปหรือเปล่านะคะสำหรับท่านใดมีข้อมูลที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากให้ทำคลิปรุ่นอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ